ยางรถยนต์สี่เส้นจะเปลี่ยนอะไรได้ Goodyear Assurance Fuel Max นวัตกรรมยางประหยัดน้ำมันล่าสุดจาก Goodyear ช่วยยืดอายุการใช้งานกว่า แปดหมื่น กิโลเมตร ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ หรือกว่า สามร้อยยี่สิบ ลิตรตลอดการใช้งาน ให้คุณขับรถจากกรุงเทพไปถึงอำเภอปายได้ถึง สอง รอบ หรือเท่ากับประหยัดเงินกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เอาไปซื้อตั๋วเครื่องบินกรุงเทพสิงคโปร์ได้หนึ่งรอบ พักรีสอร์ทหรูๆได้ถึง สอง คืน หรือดินเนอร์ดีๆกับสาวได้ถึง สาม มื้อ หรือจะเปลี่ยน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสู่อนาคตที่ดีขึ้น นำไปซื้อกล้าไม้ปลูกป่าได้กว่า สองพัน ต้น ซื้อถุงยังชีพช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้กว่า หนึ่งร้อย ถุง เนี่ย แค่คนเดียว ถ้าใช้ Goodyear Assurance Fuel Max กัน หนึ่งหมื่น คน จะประหยัดเงินถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ใช้กัน หนึ่งแสน คน ประหยัด หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท และถ้าใช้กัน หนึ่งล้านคน ประหยัด หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท Goodyear Assurance Fuel Max ไม่ใช่แค่เปลี่ยนยาง แต่คือการเปลี่ยนอนาคต เปลี่ยนเลยครับ